พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปนรสมวาน สิบห้า วัน ถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ และท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่น เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และมีคณะเอกอัครราชทูต อุปทูต ประจำประเทศไทย และองค์การระหว่างประเทศในประเทศไทย รวม เก้าสิบ คนจาก แปดสิบ ประเทศ หนึ่ง องค์กร แปด องค์การระหว่างประเทศเข้าร่วมในพระราชพิธี ในการนี้ทรงวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารอง และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย พระสงฆ์สามสิบรูปสวดพระพุทธมนต์จบ ถวายอดิเรก ถวายพระพรลา